ครับ ช่วงแลงๆครับแดดอ่อนๆมื้อนี้ครับ พาพี่น้องมา หาแนวอยู่ในกินยามแลงครับ นั่นๆๆครับเริ่ม ติดแล้วครับ
เห็นน้องแล้ว
นี่นะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับวิถีอีสานของเฮานะครับหาอยู่หากินนะครับ บ่อึดนะครับ
มันตัว ปวดเด้อปวดเด้อ
อันนี้ ถ้าเบิ่งว่าสิเป็นปลาหยังเนาะพี่น้องเดี๋ยว
ปลาซิวแท้ๆละน้องปลาซิว
<laughs>
เดี๋ยวก่อนให้กูล้างจักหน่อยก่อน ได้สำนี่ครับพี่น้องนี่อ้าวลมซ้ำ ตกน้ำ
เอามาตลาดอยู่ดิ
<laughs>
ติดแล้วเนาะ
โอ้ย
ติดเอา
มันติดหน่อย ช่วงนี้
โอ้ยตัวใหญ่
พอได้กินพอได้กินพอได้กิน
โอ้มีแต่ตัวงาม
โอ้ไข่ไข่
ตัวไข่
มีแต่แม่ไข่เลย ปาด
เฮ้ยเอ็งเก่งอย่างปังเลย ปลาซิวกำลังหาไข่
นี่แหละครับวิธีอีสานบ้านเฮาครับ หาอยู่หากิน
เอ้าบด
ว่าแต่บ่ค้าน ได้กินครับ
บดแล้ว